คาถาโพธิบาทขจัด ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีไม่ว่าจะเป็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร จงหายไปทันทีนะโยมนะ ไม่ว่าจะเป็นโควิดก็ดี ผู้ป่วยขอให้หายที่ร้ายขอให้ดีที่ดีขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้โยมนะสำหรับใครที่ร่วมสวดในวันนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสวดบท คาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศสิ่งที่เป็นมงคลมาปกป้องรักษาคุ้มครองเรานั่นเอง บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเย็นสัมภาทานังสัมภารามพังภวันตุเม รังขันตุสุราคันตัวอาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเย็นสัมภาทานังสัมภารามพังภวันตุเม รังขันตุสุรหันตวนทางศีลสมิงพระพุทธคุณังทางศีลสมิงพระธรรมเมตังทางศีลสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังนาวิวันใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเย็นสัมบาทานังสัพพารามพังภวันตุเม รังขันตุสุราขันตัวหรเดียรสมิงพระพุทธคุณังหรเดียรสมิงพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไลวิวันใจเย็นสัมภาทานังสัมภาราพังภวันตุเม รังขันตุสุราขันตุปัจจิมรสมิงพระพุทธคุณังปัจจิม พระธรรมเมตังปัจจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังอาวิวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไลวิวันใจเยสัมภาทานังสัมภารามพังมาภวันตุเม รังขันโตโสระขันตัวพายัพประสมิงพระพุทธคุณังพายัพประสมิงพระธรรมเมตังพายัพประสมิงพระสังฆานังทุกขโรพายัพประสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไลวิวันใจเยสัมภาทานังสัมภารามพังภวันตุเม ลังขันตุสุรขันตัวอุดรรสมิงพระพุทธคุณังอุดรรสมิงพระธรรมเมตังอุดรรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไลวิวันใจเยสัมภาทานังสัมภาราพังภวันตุเม รังขันตุสุราขันตุอิสานลสมิงพระพุทธคุณังอิสานลสมิงพระธรรมเมตังอิสานลสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไลวิวันใจเย็นสัมภาทานังสัมภาราพังภวันตุเม รังขันตุสุราขันตุ อากาลสมิงพระพุทธคุณังอากาลสมิงพระธรรมเมตังอากาลสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไล วิวันใจเย็นสัมภาทานังสัมภารามพังภวันตุเมรังขันตุสุราขันตุปัทเวรสมิงพระพุทธคุณังปัทเวรสมิงพระธรรมเมตังปัทเวรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไลวิวันใจเยสัมภาทานังสัมภาราพังภวันตุเม รังขันตุสุราขันตุ ต่อไปเสริมความเป็นมงคลให้กับชีวิตจิตใจของเราด้วยการสวดบทคาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาลาชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสานิพุทธชาลปริเขเต รังคันตุสุราคันตุเยมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาลาชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสัตตสหัสสานิธัมมัชชาปรปริเขเต รังคันตุโสราคันตุยิมสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยจนะสัตตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาปปริเขเต รังคันตุโสรังคันตุเยมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยจนะสัตตสหสานิสังฆชารปริเขเต รังคันตุ โสราคัน ตุ ตั้งใจแผ่เมตตานะเป็นที่รักของ สรรพสัตว์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นการแผ่เมตตาให้กับพระภูมิเจ้าที่แม่น้ำธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวร อังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงถึงซึ่งความสุขเนทุโคมีปราศจากซึ่งทุกข์อาเวโรโหมิปราศจากซึ่งเวรอาพยาปโชโหมิปราศจากซึ่งความพยาบาทเบียดเบียนอานิโคโหมิปราศจากซึ่งความทุกข์กายและทุกข์ใจ โสขีอัตตานังปริหารามิมีแต่ความสุขกายและสุขใจ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นที่อยู่ทางทิศบุรพาก็ดีที่อยู่ทางทิศอาคเนย์ก็ดีที่อยู่ทางทิศทักษิณก็ดีที่อยู่ทางทิศหรดีก็ดีที่อยู่ทางทิศปัจฉิมก็ดีที่อยู่ทางทิศพายัพก็ดีที่อยู่ทางทิศอุดรก็ดีที่อยู่ทางทิศอีสานก็ดีที่อยู่ทางทิศเบื้องล่างตั้งแต่โลกันตมหานรกขึ้นมาก็ดีที่อยู่ทางทิศเบื้องบนตั้งแต่พระกพรหมลงมาก็ดีอาเวราหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองกรรมกระทำเวรและรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลยอาพยาปชาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนข่มเหงคะเนงร้ายและป้ายสีให้แก่กันและกันเลยอานิคาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุตุกามุจจันตุจงมีความสุขกายและสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์โทษภัยทั้งสิ้นเถิดถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดกำลังได้ประสบทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดกำลังได้ประสบสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทางโนปุญญาภาคังราชาทีนันเจวาอิสรานังมาตาปิโตอาทินันจาปิยชนานังสัพพสัตตานันจานิยาเทมาอาตมาภาพทั้งหลายขอน้อมถวายส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่อิสระชนคนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายมีองค์พระมหากษัตริย์ผู้เป็นพระประมุขของชาติองค์สมเด็จพระสังฆราชผู้เป็นประมุขของพระศาสนาพร้อมทั้งคณะรัฐบาลผู้บริหารประเทศชาติเป็นต้นขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ปิยชนคนอันเป็นที่รักทั้งหลายมีมารดาบิดาปู่ย่าตายายญาติกาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายเป็นต้นขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ปิยชนคนอันเป็นที่รักทั้งหลายมีมารดาบิดาปู่ย่าตายายญาติกาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายเป็นต้นขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกชาติชั้นวรรณะทุกศาสนาทุกภาษาที่มีอยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลกสัพเพสัตตาปุญญาภาคิโนโหตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วนร่วมบุญร่วมกุศลกับด้วยอาตมาภาพทั้งหลายทุกตนทุกคนเทอญตลอดทั้งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบ เตรียมกราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบคุณอุปัชฌาย์อาจารย์ โมทนาสาธุบุญด้วยกันหนึ่งครั้งสาธุ พรุ่งนี้